ครับ สวัสดีครับ พบกับ YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online ช่วงบ่ายๆนะครับ เราก็มาที่สวนผสมผสาน วันนี้จะมาขยายพันธุ์ มะขามเทศนะครับ ของเราก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกัน เป็น มะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทยนะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าเรานี่นะเดี๋ยวเราจะมาตอนกิ่งกัน นะขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง ก็ยังไม่สูงมากครับ ต้นนี้ก็ ออกผลผลิตไปแล้วเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ อายุก็ประมาณสัก2 ปีกว่าแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปตอน สัก 2-3 กิ่งนะ วันนี้ อยู่ด้านในนะครับ ครับเราก็เลือกกิ่งตอนที่ ทำงานได้สะดวกเพราะมันอยู่ติดสระน้ำนะฮะบ่อปลา เดี๋ยวเราจะตกลงไปในน้ำซะก่อน นะครับ ก็เลือกได้สัก2 กิ่ง3 กิ่ง นะตอนนี้เราคว้านกิ่งไว้ละ นะ1 จุด นะครับ1 กิ่ง แล้วก็อีก กิ่งหนึ่งตรงนี้ เอาจุดที่เราทำงานสะดวกนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ก็เดี๋ยวลองหาด้านในอีกสักทีหนึ่งตอนนี้เอา2 จุดนี้ก่อน นะพอจะเห็นนะครับ กิ่งนี้ก็ขนาดประมาณครึ่งนิ้วนะฮะ ใหญ่กว่าครึ่งนิ้วนิดนึงเส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะใหญ่กว่าครึ่งนิ้วนิดนึง ครับเราก็เตรียมตุ้มตอนนะเหมือนเช่นเคย นะ ผ่าครึ่ง แล้วก็แบะออก ครับ แล้วก็เตรียมเชือกฟางไว้ด้วย นะวันนี้เราเตรียมเชือกฟางไว้ สีน้ำเงินนะครับ ก็แบะลงไปลึกๆแล้วก็ เพื่อที่จะโอบตรงนี้แล้วก็ให้หุ้ม จุดที่เราคว้านไว้เมื่อกี้ ดึงพลาสติกออกเพื่อไม่ให้มันไป บังการออกราก นะครับ ให้ขุยมะพร้าวเข้าไปโอบอุ้มไว้ ครับเดี๋ยวเราปลูก เส้นแรกก่อน ปลูกด้านล่างก่อน ใกล้ตัวเรา ครับ น้ำมันเริ่มออกมาละ ก็เมื่อกี้ที่เราเตรียมมานี่มันก็พอหมาดๆเนี่ย พอรัดแน่นๆก็จะมีน้ำออกมา ครับ พันสัก2 รอบ ลมกำลังพัด ค่อนข้างจะ แรงหน่อยอาจจะมีเสียงลมบ้างนะครับ ด้านบนนะปลิ้นให้ พลาสติกออกมานะฮะ ครับก็ ค่อยทำไปนะฮะ ไม่รีบเร่ง วันละ 2-3 กิ่ง ครับสวนผสมผสานเรามี พืชพันธุ์หลากหลายชนิดนะ ขยายพันธุ์ แล้วก็ปลูกเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้น้ำมัน หยดมาเยอะเลยเพราะเรา ผูกรัดให้แน่นๆ นะครับ เรียบร้อยละ ครับมาอีกจุดหนึ่งอีกกิ่งหนึ่งครับก็เตรียมตุ้มตอน แล้วก็เชือกฟางสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้แม่พันธุ์อายุประมาณ2 ปีกว่า ออกฝักเมื่อปีที่แล้วละ เป็นปีแรก ครับ แบะ แบบเดิมนะครับง่ายๆ นะวกลงมาข้างล่าง ผูกอีกทีนึง ครับเตรียมอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผูกด้านบนเมื่อกี้ด้านล่าง ดึงแรงๆอันนี้น้ำไม่ออกมาแสดงว่าตอนบีบมาน้ำค่อนข้างจะแห้งละ เดี๋ยวนะผูกตรงนี้ก่อน ครับ ถึงข้างล่างไหม อาจจะสั้นไปนิดนึงข้างบนตุ้มใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวนะไม่ได้ก็เอาเชือกของมันเอง สีแดง ผูกกับตัวนี้ เดี๋ยวเราเอามาอีกเส้นหนึ่งนะครับ พอดีมันสั้นไปนิดนึง อันนี้เอามาอีกเส้นหนึ่ง ผูกรอบเดียวเลย ให้แน่น โอเคน้ำ โอ้ขาดซะละเอาใหม่เอาใหม่ ไม่น่าเชื่อว่าเราดึงแรงจนเชือกฟางขาด เลยตัวนี้เอาหนาๆหน่อย เอาใหม่อึ๊บ โอเคน้ำมันหยดละแสดงว่าเราดึงแน่น แต่บางทีน้ำมันก็แห้ง ความชื้นพอดีพอดีก็ น้ำอาจจะไม่ออก โอเค ครับเราตัด แต่งซะหน่อย ครับก็เรียบร้อยแล้ววันนี้2กิ่ง นะครับมะขามเทศ พันธุ์เพชรโนนไทยเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นอีกอาจจะได้อีกสัก2กิ่ง เราได้สัก 4-5 กิ่งก็ยังดีวันนี้ ครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้เราได้อีกกิ่งหนึ่งแต่อยู่ลึกหน่อย นะครับก็ เดี๋ยวจะลองดู อาจจะย้ายกล้องเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่า กล้องมันตั้งอยู่ที่ตลิ่งนะ ก็เชือก ผูกเลย ตรงนี้ ด้านบน โอ้ ลื่นฮะเดี๋ยว ปีนอยู่ในท่าลำบาก จะตกลงในบ่อปลาซะก่อน อ้าวดึง ครับ รวบไปด้านโน้น นะกิ่งนี้อาจจะมองไม่ถนัดเพราะว่าอยู่ไกลนะครับ โอเคเหลืออีกจุดหนึ่งด้านล่าง นั่นละ ครับอาจจะรวบกับ เรารวบกับอันเมื่อกี้ ครับด้านนี้ก็รวบตรงนี้ โอ้ แน่นขึ้นแน่นขึ้น สังเกตน้ำมันวิ่ง ครับเรียบร้อยละตัดแต่งสักหน่อย ครับ ได้3กิ่ง นะวิดีโอนี้ทำให้ดูได้3กิ่ง ครับ มะขามเทศเพชรโนนไทย ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online